รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวเอาถั่วออกจากหม้อก่อนค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวมันเปื่อยเกินไปนะ เดี๋ยวถั่วเปื่อยเกินไปเนาะพ่อใหญ่สั่งแล้วสั่งอีกพ่อใหญ่บอกอย่าให้เปื่อยมากนะ อย่าอร่อย เดือดเดือดเดือดหน่อยขอเดือดหน่อยไฟนะคะ โดนน้ำร้อนเดี๋ยวก็อ่อนนะคะอะไรก็สู้น้ำร้อนไม่ได้นะคะทุกคนนะ ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ยายอยากกินเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะคะซื้อมาเมื่อวานนี้นะ นี่เต้าหู้ค่ะเต้าหู้นะคะ แค่นี้พอนะคะมีเห็ดหอมนะคะทุกคนธรรมดานี่ผักหยวกพริกหยวกพริกแขกนะคะทุกคนจ้า ใบมะกรูดลงไปนะคะ มะเขือเทศนะคะเพื่อนเนาะ มะเขือเทศ เอาทำต้มยำกันซ่าถั่วก็ต้มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะถั่วห่อนๆนะคะ ทำต้มยำไก่กัน ต้มไก่ต้มยำแบบปลา น้ำปลานิดหน่อยให้มันหอมนะ นิดนึงน้ำปลาหอมๆนะคะ สมนะคะเนาะ บอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ใส่ไก่ไปสองถั่วตัดหางนะคะเพราะว่าจะ ให้มันน่ากินนะคะทุกคนเนาะ กำลังพอดีกินเลยค่ะ เดือดเดือดเดือดหน่อยขอเดือดหน่อยไฟนะคะ ใบมะกรูดจากบ้านยายเองนะคะปลูกเองนะคะใช้เองนะคะนะคะ น้ำปลานิดหน่อยให้มันหอมนะ นิดนึงน้ำปลาหอมๆนะคะ กำลังพอดีกินเลยค่ะ ขนอต้มยำนะคะเกลือลงไปนิดนึง ซีอิ๊วขาวหน่อย อย่าหนักอย่าหนักเดี๋ยวไม่นี้พี่พาอร่อยสุดนะคะนี่ ใส่เยอะใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยแต่เราไม่ใส่เยอะเท่าไหร่นะคะ น้ำตาลตัดไป น้ำปลานิดหน่อยให้มันหอมนะ นิดนึงน้ำปลาหอมๆนะคะ สมแล้วค่ะเนาะ บอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ใส่ไก่ไปสอง กำลังพอดีกินเลยค่ะ ปวกกุ้งนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่แค่นี้พอนะคะ คนค่ะปวกกุ้งนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่แค่นี้พอนะคะ คนค่ะ เหยาะน้ำปลานิดหน่อยให้มันหอมเนาะ นิดนึงน้ำปลาหอมๆนะคะ เหลืองก็คงได้ที่นะคะปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใส่เกลือลงไป ก็ใส่คนอไปแล้วนะคะจ้า ใบมะกรูดลงไปนะคะ มะเขือเทศนะคะเพื่อนเนาะ มะเขือเทศ คนอต้มยำนะคะเกลือลงไปนิดนึง ซีอิ๊วขาวหน่อย อย่าหนักอย่าหนักเดี๋ยวไม่นะ เดือดเดือดเดือดหน่อยขอเดือดหน่อยไฟนะคะ ไฟอย่างนี้ เหลืองแล้วก็เป็นอันว่าได้นะคะกุ้งมันสุกไวนะ ไก่ยายก็ต้มนานพอสมควรนะคะ ยายจะไม่ตัดเป็นต้มยำแต่จะใส่เห็ดหอมก็คงจะได้อยู่ ไส้แห้งๆเลยก็ได้ นะคะ เดี๋ยวมันก็ปวกกุ้งนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่แค่นี้พอนะคะ คนค่ะ รีบกินเลยนะคะทุกคนเนาะ เห็นไหมถั่ว มาทำต้มยำกันซ่าถั่วก็ต้มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะถั่วห่อนๆนะคะ ทำต้มยำไก่กัน ต้มไก่ต้มยำแบบปลา หม้อเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะใส่กุ้งนะคะยั่วๆไปเลยนะคะทุกคนเนาะ กุ้งนะคะหนวดก็ตัดให้ละเอียด มาทำต้มยำกันซ่าถั่วก็ต้มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะถั่วห่อนๆนะคะ ทำต้มยำไก่กัน ต้มไก่ต้มยำแบบปลานิดนึงนะคะเพื่อนๆนะ น้ำตาลตัดไปนิดนึงนะคะนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าน้ำตาลตัดนี่มันจะ แค่นี้พอจ้า มันเป็นขีดอร่อยมากนี่ ทำต้มยำอีสานก็จะเด้อนะคะไม่ต้องใส่นมไม่ต้องใส่มะพร้าวนะคะทุกคนเนาะ นะคะเห็นไหม รีบกินเลยนะคะทุกคนเนาะ เห็นไหมถั่ว เป็นต้มยำแต่จะใส่เห็ดหอมก็คงจะได้อยู่ ไส้แห้งๆเลยก็ได้ นะคะ เดี๋ยวมันก็เมื่อวานนี้แหละต้มไว้นะ ใส่ตู้แข็งคืนก็ได้นะคะเราต้มแล้วนะคะ เพื่อนค่ะ หม้อก็เดือดได้ที่แล้วนะจ๊ะทุกคน โดนน้ำร้อนเดี๋ยวก็อ่อนนะคะอะไรก็สู้น้ำร้อนไม่ได้นะคะทุกคน ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ยายอยากกินเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะคะซื้อมาเมื่อวานนี้นะ เดี๋ยวถั่วเปื่อยเกินไปเนาะพ่อใหญ่สั่งแล้วสั่งอีกพ่อใหญ่บอกอย่าให้เปื่อยมากนะ น่าอร่อย เป็นต้มยำแต่จะใส่เห็ดหอมก็คงจะได้อยู่นะคะ ใส่แห้งๆเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็ กำลังพอดีกินเลยค่ะ มีเต้าหู้ค่ะเต้าหู้นะคะ แค่นี้พอนะคะมีเห็ดหอมนะคะทุกคนธรรมดานี่ผักหยวกพริกหยวกพริกแขกนะคะทุกอร่อยมากอันนี้ ทำต้มยำอีสานก็จะเด้อนะคะไม่ต้องใส่นมไม่ต้องใส่มะพร้าวนะคะทุกคนเนาะ นะคะเห็นไหม โดนน้ำร้อนเดี๋ยวก็อ่อนนะคะอะไรก็สู้น้ำร้อนไม่ได้นะคะทุกคนเนาะ ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ยายอยากกินเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะคะซื้อมาเมื่อวานนี้นะโดนน้ำร้อนเดี๋ยวก็อ่อนนะคะอะไรก็สู้น้ำร้อนไม่ได้นะคะทุกคนเนาะ ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ยายอยากกินเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะคะซื้อมาเมื่อวานนี้นะมีกุ้งนะคะทุกคนนี่ ต้มยำต้องมีกุ้งนะคะต้มยำรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ <coughs> รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวเอาถั่วออกจากหม้อก่อนค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวมันเปื่อยเกินไปนะ ไปจ้า ใบมะกรูดลงไปนะคะ มะเขือเทศนะคะเพื่อนเนาะ มะเขือเทศ เมื่อวานนี้แหละต้มไว้นะใส่ตู้แข็งคืนก็ได้นะคะเราต้มแล้วนะคะ เพื่อนคะ หม้อก็เดือดได้ที่แล้วนะจ๊ะทุกคน เท่าไหร่นะ มือหยิบใส่นะคะเพราะว่าเราล้าง 3-4 น้ำแล้วมันก็ ยังมีน้ำอยู่ในชามนะคะทุกคนเนาะ ใบมะกรูดจากบ้านยายเองนะคะปลูกเองนะคะใช้เองนะคะพี่น้องคะ เหลืองก็คงได้ที่นะคะปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใส่เกลือลงไป ก็ใส่คนอไปแล้วนะคะ ใส่พริกแห้งไปแล้วนะคะ ใส่พริกแห้งไปแล้ว ยายอยากกินนั่นเห็ดหอมนะพี่น้อง แค่นี้พอจ้า มันเป็นขีด มีกุ้งนะคะทุกคนนี่ ต้มยำต้องมีกุ้งนะคะต้มยำรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ <coughs> ไปจ้า ใบมะกรูดลงไปนะคะ มะเขือเทศนะคะเพื่อนเนาะ มะเขือเทศ มารีบกินเลยนะคะทุกคนเนาะ เห็นไหมถั่ว ใบมะกรูดจากบ้านยายเองนะคะปลูกเองนะคะใช้เองนะคะนะคะ อร่อยมากอันนี้ ทำต้มยำอีสานก็จะเด้อนะคะไม่ต้องใส่นมไม่ต้องใส่มะพร้าวนะคะทุกคนเนาะ นะคะเห็นไหม เป็นต้มยำแต่จะใส่เห็ดหอมก็คงจะได้อยู่นะคะ ใส่แห้งๆเลยก็ได้ นะคะ เดี๋ยวมันก็ ใส่พริกแห้งไปแล้วนะคะ ใส่พริกแห้งไปแล้ว ยายอยากกินนั่นเห็ดหอมนะพี่น้อง สมนะคะเนาะ บอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ใส่ไก่ไปสอง